สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอ้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสบายดีกันไหมเอ่ย คิดถึงกันบ้างไหม เราอยู่ที่บ้านไม่ได้เจอกัน เราก็เรียนแบบนี้นะคะ คุณครูส่งผ่านคลิปมาสอนนักเรียนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนว่างๆไม่เข้าใจหรืออยากอ่านกับครู เห็นหน้าครูนะคะ หนูมาอ่านมาดูคลิปตรงนี้แล้วศึกษาไปกับคุณครูเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนบทที่10แล้วนะ เราเรียนวันนี้บทที่10นะคะลูก วันนี้มาเจอกันบทที่10คือสระโอนะคะ สระโอแบบที่หนูเห็นตรงตัวหนังสือสีฟ้าๆนะคะ สระโอ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะคะ หน้านี้นะคะ หน้านี้สระโอ นักเรียนเห็นไหมคะ สระโอ สระโอนี้เขียนคล้ายๆรอเรือเลยใช่ไหมคะ แต่สระโอเวลาเราเขียนหัวจะอยู่ข้างในนะคะ เหมือนรอเรือแต่รอเรือเขาหัวอยู่ข้างนอกเนาะ นักเรียนหลายคนเขียนรอเรือกับสระโอหัวไม่เหมือนกันนะ หัวกลับด้านงั้นเรียนจำให้ดีนะคะ สระโอหัวจะอยู่ข้างใน ส่วนรอเรือหัวจะอยู่ข้างนอก วันนี้เรามาเรียนเรื่องสระโอนะคะ สระโอเรียนอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ โยโย่ โยโยโย สระโอโยโย ลูกช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ หลายคนเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ สระโอโยโย่ เดี๋ยวเรามาลองวงกลมกันนะคำเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำในอยู่ห้องเรียนเลย วันนี้เราจะลองวงกลมสระโอว่าคำที่ผสมด้วยสระโอในหน้านี้นะคะ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้จะมีคำที่ผสมด้วยสระโอกี่คำนะคะ นักเรียนลองดูซิลองนับในใจนะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยนะคะ ว่าสระโอมีกี่คำ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะใช้สีอะไรดี สีฟ้าวงกลมแล้วกันนะคะ เสร็จหรือยังคะ มีกี่ที่นับในใจนะ มาดูพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ บรรทัดที่1สระโอ คำที่ผสมด้วยสระโอนี่ค่ะ ยอโอโย คำที่2ยอโอโย โยไม่เอกโย บรรทัดต่อไป ยอโอโย ยอโอโย อะไรอีกคะ ยอโอโย โยไม่เอกโย ต่อไปบรรทัดที่3เจอหรือยัง คำนี้ค่ะ อโอโอ ยอโอโย ยอโอโย โยไม่เอกโย ต่อไปบรรทัดที่4เจอหรือยังคะ อยู่นี่ค่ะ บอโอโบ โบไม่โทโบ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายเจอหรือยังเอ่ยเจอหรือยัง นี่ไงคะยอโอโย ยอโอโยโยไม่เอกโย จบเรามานับกันนะว่าจะได้กี่วงเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้เหมือนคุณครูไหมคะสระโอคำที่ผสมด้วยสระโอวันนี้เราได้11วงเนาะ เดี๋ยวเราดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปสระโอมีตัวการ์ตูนเยอะแยะเลยใครบ้างเอ่ยให้เรียนดูวงกลมข้างบนนะคะดูตัวดารานักแสดงของเราซิวันนี้ใครเอ่ยเนี่ยรู้จักไหมอ่านเป็นแม่เอ่ยชื่อเขาชื่ออะไรเนี่ยเรียนจะสังเกตว่าข้างบนนี้มี เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะเด็กผู้ชายกี่คนเอ่ย มีเด็กผู้ชาย2คนเด็กผู้หญิง1คน แต่ทีนี้หนูรู้ไหมคะว่าเขาชื่อว่าอะไร หนูลองดูชื่อคนที่หนึ่งสินักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ยเขาชื่ออะไรเอ่ย นะสะกดสิชออาชาลออีลีชาลีเขาชื่อชาลีนั่นเอง ต่อไปคนที่สองเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ เป็นผู้หญิงนะลูกนะเป็นผู้หญิงชื่อว่าอะไรเอ่ยฟออาฟารออีรีดออาดาฟารีดา คนที่สองชื่อฟารีดา คนสุดท้ายเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายชื่ออะไรนะคะออาอากอโอโกอาโก สามคนนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเอ่ย ดูนะสามคนนี้มีนักแสดงสามคนชื่อว่าชาลีฟาริดากับ อาโก นะคะ หนูดูซิ มีสะกดคำให้อ่านเยอะเลย สังเกตว่าสองสระที่ผ่านมาสระเอกับสระอูเรียนอ่านเก่งนะเก่งมากเลยเด็กๆของครูอ้อเนี่ยฝึกอ่านหนูจะได้เก่งๆแบบที่หนูอ่านส่งคลิปมาให้ครูไงคะดีมากเลยนะ เราอ่านพร้อมครูนะคะบรรทัดที่หนึ่งนะลูกนะ รอโอโร โรตี ฟารีดาทำโรตี ตอโอโต ตาโต ชาลีทำตาโตดูโรตี กอโอโก อาโก อาโกดูฟารีดาทำโรตี หอโอโห โมโห อาโกโมโหชาลี ชาลีมาปะทะอาโก ลอโอโล กิโล ชาลีมีโรตี2 กิโล สระโอที่นักเรียนชอบเขียนหัวผิดกันดีนะ สระโอเรียนเห็นไหมคะสระโอ หัวจะอยู่ข้างในส่วนรอเรือเห็นไหมหัวจะอยู่ข้างนอกห้ามเขียนผิดรอเรือเขาจะไม่สูงเขาเขียนในบรรทัดส่วนสระโอเราต้องเขียนสูงขึ้นไปใช่ไหมคะ สังเกตว่าเวลาการอ่านของเรา เห็นไหมลูกเขาจะอ่านพยัญชนะก่อนเนี่ยอ่านรอตอกอ หอ ลอก่อนจะอ่านพยัญชนะก่อน ส่วนสระโอเขาจะอ่านทีหลัง เขาจะอ่านทีหลังเห็นไหมคะรอโอโร ตอโอโต กอโอโก หอโอโห ลอโอโลเห็นไหมเขาจะอ่าน สระโอทีหลังแต่หนูมาดูพอเวลาเขาเขียนเห็นไหมคะ เขาเขียนดูนะเขาเขียนสระโอไว้ข้างหน้าเห็นไหมเขาเขียนสระโอไว้ข้างหน้า เห็นไหมคะ เขาจะไม่เขียนไว้ข้างหลังนะเวลาเราเขียนนะลูกนะต้องเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะจำให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอ่านว่ารอโอโรคำที่สองคือตอโอโต คำที่สามคือกอโอโกคำที่สี่คือหอโอโห คำที่ห้าคือลอโอโลสรุปแล้วสระโอต้องเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะเสมอเหมือนสระเอเลยอะค่ะเขียนไว้ข้างหน้าเหมือนสระเอเนาะแต่เวลาเราอ่านเราจะอ่านพยัญชนะก่อนใช่ไหมคะเวลาเราอ่านเราจะอ่านตัวข้างหลังมาก่อนก็คืออ่านพยัญชนะมาก่อนสระโอเนาะ นักเรียนไปฝึกอ่านมาให้ได้นะคะจะได้เก่งๆเนาะ หน้าต่อไปนะคะ อ้าวหน้านี้คุณครูเขียนว่าสระโอส่งคลิปอ่านแสดงว่าหน้านี้เรียนไปดูในหนังสือตัวเองนะหนูจะต้องส่งคลิปการอ่านสระโอของหน้านี้มาให้ครูอ้อด้วยจะได้เช็คคะแนนให้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสะกดเนาะแต่เวลาหนูอ่านหนูอาจจะอ่านแบบสะกดหรืออ่านเป็นคำส่งคุณครูก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูอ่านสะกดอ่านตามไปเลยนะคะ มโอโมหอโอโห โมโห ทอโอโทสออาสะโทสะ มออีมีบอโอโบมีโบ ผอโอโผมออามาโผมา ตออาตาตอโอโตตาโต กออิกิลอโอโลกิโล รอโอโร ตออีตี โรตี ยอโอโย คออะคะ โยคะ ลอโอโล ลอเอเล โลเล ฮอเอเฮ ลอโอโล เฮโล ยอโอโย ยอเอเย โยเย มอโอโม มอเอเม โมเม ยออูยู ดอโอโด ยูโด ลอโอโล มออามา โลมา อันนี้สระโอนะคะคำที่ผสมด้วยสระโอ อุ้ยเยอะเลย มีหมดกี่คำเนี่ย ที่หนูจะต้องได้ส่งคุณครู 4 3 12 13 14 14 คำ อย่าลืมส่งคลิปอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ อยากจะรู้ว่าเรียนอ่านได้เหมือนคุณครูไหม คนเก่งต้องได้อยู่แล้วที่ผ่านมาหนูก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะรออ่านคลิปของนักเรียนและให้คะแนนนะคะ รีบส่งมานะ อ้าว หน้าต่อไปหน้านี้ หน้านี้คุณครูเขียนข้างบนสุดว่าบรรทัดที่1ครูว่าสอบอ่านมาแล้วข้อสอบมาแล้ว สอบอ่าน10คะแนนส่งคลิป สระโอที่คุณครูจะใช้สอบอ่านในบทนี้มีทั้งหมด5คำ5ข้อข้อละ2คะแนนรวมทั้งหมดถ้าหนูอ่านได้ทุกคำหนูจะได้ทั้งหมด10คะแนน10คะแนนในที่นี้มีอยู่5คำอย่าลืมนะฝึกอ่านมาแล้วมาสอบกับครูด้วยส่งคลิปมาด้วยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสอบนะลูกนะ10คะแนนอ่านตามคุณครูนะคะคำที่1ไปเลยนะพร้อมๆกันเลยนะ มอโอโมหอโอโห โมโห รอโอโรตออีตีโรตี ตออาตาตอโอโตตาโต ยอโอโยคออะคะโยคะ ลอโอโลมออามาโลมา คำที่หนึ่งอ่านว่าโมโหคำที่สองอะไรลูกโรตี คำที่สาม ตาโต คำที่สี่ โยคะ และคำสุดท้ายคือคำว่า โลมา ห้าคำนี้อย่าลืมส่งข้อสอบคุณครูด้วยนะคะง่ายๆนะคะอยู่ที่บ้านไม่เจอกันเราก็เรียนกันได้นะคะขอบคุณมากเลยที่นักเรียนมาอ่านมาเรียนกันวันนี้ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะลูกนะคุณครูจะเอาส่งไว้ในโน้ตในไลน์กลุ่มป.1 ของเราหนูสามารถกลับมาอ่านย้อนได้นะคะแล้วอย่าลืมวันนี้สระโอ ส่งการบ้านคุณครู ส่งคลิปที่ให้อ่านเมื่อกี้กับหน้านี้คือต้องส่งคลิปการสอบอ่านสระโอ 5 คำนะคะ วันนี้สระโอคุณครูพอแค่นี้นะคะ อย่าลืมส่งงานส่งการบ้าน ส่งข้อสอบ ส่งอ่านคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย